ยินดีต้อนรับสู่ Auto Car Master จุดหมายปลายทางที่ดีที่สุดของคุณสำหรับรีวิวรถเชิงลึก ข้อมูลเชิงลึกจากผู้เชี่ยวชาญ และอัปเดตล่าสุดจากโลกยานยนต์วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกรายละเอียดของรถยนต์ซีดานสุดหรูรุ่นปี 2026 ซึ่งกำลังได้รับความสนใจอย่างมากในตลาด ด้วยดีไซน์ล้ำยุคและสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมรถซีดานหรูรุ่นปี 2026 ผสมผสานนวัตกรรมความหรูหราและพลังไว้ในแพ็กเกจที่โดดเด่นอย่างลงตัว ด้านภายนอกโดดเด่นด้วยรูปลักษณ์เพรียวลมที่ดูดุดันแต่หรูหรา แผ่นตัวถังที่ออกแบบอย่างพิถีพิถัน รายละเอียดโครเมียมและด้านหน้าที่โฉบเฉี่ยวสะท้อนถึงความใส่ใจในความงามและประโยชน์ใช้สอย ไฟหน้าเล็ดที่คมชัดกระจังหน้าที่เป็นเอกลักษณ์และล้ออัลลอยดีไซน์พิเศษไม่เพียงเพิ่มความน่าสนใจแต่ยังช่วยเสริมแอโรไดนามิกและทัศนวิสัยขณะขับขี่อีกด้วยใต้ฝากระโปรง รถรุ่นนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ที่ทั้งทรงพลังและมีประสิทธิภาพสูง มอบการขับขี่ที่ลื่นไหลและตอบสนองได้ดี ไม่ว่าคุณจะเลือกเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ ดีเซลประหยัดน้ำมัน หรือเวอร์ชั่นไฮบริดประสบการณ์การขับขี่ก็จะนุ่มนวล เงียบและน่าตื่นเต้นรถคันนี้มีโหมดการขับขี่ที่หลากหลาย ให้คุณเลือกได้ตามสภาพถนนและอารมณ์ของผู้ขับ ระบบกันสะเทือนได้รับการปรับแต่งมาอย่างดี ให้รับมือได้ทั้งถนนในเมืองและการเดินทางไกลบนทางหลวงได้อย่างสมดุลเมื่อก้าวเข้าสู่ห้องโดยสาร คุณจะพบกับการตกแต่งที่สะท้อนถึงงานฝีมือและเทคโนโลยีล้ำสมัย ภายในหุ้มด้วยวัสดุระดับพรีเมียม รวมถึงหนังนุ่มลื่นโลหะแบบด้าน และไฟสร้างบรรยากาศที่ช่วยเพิ่มความหรูหรา เบาะหน้ามีฟังก์ชันอุ่นระบายอากาศ และปรับได้หลายทิศทางเพื่อความสบายสูงสุด ห้องโดยสารด้านหลังก็ไม่แพ้กัน มีพื้นที่กว้างขวางพร้อมฟีเจอร์ที่ช่วยให้ผู้โดยสารรู้สึกผ่อนคลายเทคโนโลยีเป็นจุดเด่นของรถรุ่นนี้ หน้าปัดแสดงผลดิจิทัลขนาดใหญ่คุณภาพสูง ผสานหน้าจอแสดงผลและระบบอินโฟเทนเมนต์ให้ใช้งานได้อย่างราบรื่น ระบบอินโฟเทนเมนต์รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน คำสั่งเสียงและอัปเดตผ่านระบบออนไลน์แบบไร้สาย พร้อมแท่นชาร์จไร้สายพอร์ต USB หอลายจุด และระบบเสียงรอบทิศทางคุณภาพสูง ช่วยให้ผู้ขับขี่และผู้โดยสารสนุกสนานตลอดการเดินทางเรื่องความปลอดภัยก็ได้รับความใส่ใจเป็นพิเศษ รถรุ่นนี้มาพร้อมระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะ เช่นควบคุมความเร็วอัตโนมัติป้องกันการเปลี่ยนเลนตรวจจับจุดบอดระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ และกล้องมองรอบคันเทคโนโลยีเหล่านี้ช่วยเพิ่มความมั่นใจและลดความเสี่ยงของอุบัติเหตุทำให้เป็นหนึ่งในรถที่ปลอดภัยที่สุดในระดับเดียวกันอีกจุดเด่นคือระบบการเชื่อมต่ออัจฉริยะผ่านแอปพลิเคชัน ผู้ใช้งานสามารถสตาร์ทรถจากระยะไกล ปรับอุณหภูมิตรวจสอบข้อมูลรถและค้นหารถในที่จอดได้อย่างง่ายดาย สะท้อนถึงการขับขี่แห่งอนาคตอย่างแท้จริงไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่รักการขับขี่ หรือให้ความสำคัญกับความสะดวกสบายและหรูหรา รถซีดานหอรูปี 2026 คันนี้ก็ตอบโจทย์ทุกความต้องการอย่างลงตัว ด้วยการผสมผสานดีไซน์เทคโนโลยีสมรรถนะและความปลอดภัยในระดับสูงเป็นรถที่ไม่ใช่แค่พาคุณจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่ง แต่ยังทำให้ทุกเส้นทางเต็มไปด้วยความสุขและสไตล์หากคุณต้องการอัปเดตเกี่ยวกับรีวิวรถ รายการเปิดตัวใหม่และการเปรียบเทียบรถอย่างละเอียดเพิ่มเติม อย่าลืมกดติดตามช่องและเปิดการแจ้งเตือนด้วยนะครับ นี่คือ Auto Car Master ที่ที่ทุกการเดินทางเริ่มต้นจากความรู้และความหลงใหลในรถยนต์